9 สัญญาณเตือนโรคมะเร็งสมองค่ะ จากข่าวการเสียชีวิตของคุณอ๊อดคีรีบูนหรือคุณรณชัยถมยาปริวัติค่ะ ศิลปินนักร้องชื่อดังยุค 80 นะคะ ได้เสียชีวิตจากโรคมะเร็งสมองค่ะ พี่น้องก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณอ๊อดด้วยนะคะ ค่ะ มะเร็งสมองนะคะก็คือโรคที่เกิดจากเนื้องอกค่ะ ที่เป็นเนื้อร้ายบริเวณสมองนะคะ และเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะ อาจเกิดขึ้นเองที่เนื้อเยื่อสมองนะคะ หรือจากการลุกลามของมะเร็งจากอวัยวะอื่น ๆ ค่ะ มีปัจจัยเสี่ยงต่างๆนะคะ ที่อาจทำให้เกิดโรคมะเร็งได้ เช่น การสัมผัสจากสารเคมี การสูบบุหรี่นะคะ หรือประวัติจากการเกิดโรคมะเร็งของสมาชิกในครอบครัวค่ะ โรคมะเร็งในสมองค่ะ มีสัญญาณเตือนอะไรได้บ้างนะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะได้ลองสังเกตตัวเองค่ะ ซึ่งอาการของมะเร็งสมองนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับขนาดและตำแหน่งที่พบของก้อนเนื้อในสมองนั่นเองค่ะ 9 สัญญาณเตือนของโรคมะเร็งสมองค่ะ 1 ค่ะ จะมีอาการปวดหัวอย่างรุนแรงในตอนเช้านะคะ ปวดศีรษะอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนค่ะ 2 ค่ะ จะมีคลื่นไส้อาเจียน อาเจียนบ่อยและไม่สามารถอธิบายสาเหตุของการอาเจียนนั้นได้ค่ะ 3 ค่ะ บางท่านก็อาจจะเป็นลมหมดสตินะคะ 4 นะคะ ก็จะมีอาการซึมลงค่ะ มีอาการง่วงซึมหรือง่วงนอนอย่างผิดปกติเลยค่ะ หรือบางคนก็อาจจะมีอาการชักร่วมด้วยนะคะ 5 ค่ะ จะมีอาการอ่อนแรงนะคะ ชาบริเวณแขนขาค่ะ 6 นะคะ จะมีกล้ามเนื้อกระตุกค่ะ มีปัญหาการทรงตัวหรือว่าเดินลำบากค่ะ 7 นะคะ มีปัญหาทางด้านความคิดนะคะ สติปัญญา อารมณ์ หรือสูญเสียความทรงจำค่ะ 8 ค่ะ มีปัญหาในการพูดนะคะ และในการมองเห็นนะคะ จะมองเห็นภาพซ้อนมองไม่ชัด โดยเฉพาะที่ตาข้างใดข้างหนึ่งนะคะ 9 ค่ะ จะมีปัญหาบุคลิกภาพที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะ ถ้ามีอาการเหล่านี้เกิดขึ้นกับตัวเองหรือคนใกล้ชิดของเรานะคะ ก็อย่านิ่งนอนใจค่ะ ให้รีบไปปรึกษาแพทย์กันนะคะ แพทย์นะคะก็มักจะแนะนำการตรวจสมองค่ะ หรือที่เรียกว่า MRI brain ค่ะ เพราะสามารถตรวจดูเนื้อสมองก้อนต่างๆได้นะคะ รวมไปถึงการตรวจการแพร่กระจายของมะเร็งได้เป็นอย่างดีค่ะทำให้แพทย์ได้วินิจฉัยโรคได้อย่างถูกต้องและแม่นยำนะคะ ค่ะพี่น้องก็นำ9สัญญาณเตือนโรคมะเร็งสมองมาฝากนะคะ เพื่อที่จะให้ทุกคนค่ะ ได้รีบตรวจเช็คได้รีบรักษาก่อนที่จะสายเกินไปนะคะ พี่น้องขอฝากให้ทุกคนค่ะ ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ รับประทานอาหารเพื่อสุขภาพค่ะ รับประทานพืชผักที่เราปลูกเอง พืชผักสวนครัวรั้วกินได้นะคะ ออกกำลังกายค่ะ แล้วก็มีการพักผ่อนอย่างเพียงพอนะคะ เพื่อเสริมสร้างสุขภาพของเราให้แข็งแรงค่ะ พบกับคลิปดีๆ แบบนี้ได้ทุกวันนะคะ ขอบคุณค่ะ